ยกไหนบัวขาวบอกวินิจทำให้ได้เห็นปาเกียวร่วมลงไปชักค่ะงานนี้รอเลยเมื่อบัวขาวบัญชาเมฆให้สัมภาษณ์ทำให้ได้เห็นปาเกียวล้มลงไปชักกับพื้นศึกมวยไฟพิเศษค่ะสำหรับวันที่ 22 กรกฎาคม 66 ควันหลงจากที่นายวินิจเลิศรัตนชัยประธานเจ้าหน้าที่บริษัทบริหารเฟรชแอร์เฟสติวัลจำกัดนำเดอะแพ็คเมนเมนนี่ปาเกียวสุดยอดแชมเปี้ยนโลก 8 รุ่น ชาวฟิลิปปินส์วัย 44 ปี และบัวขาวบัญชาเมฆ ยอดนักมวยขวัญใจชาวไทยวัย 41 ปีมาเซ็นสัญญาและประกาศยืนยันว่า พร้อมดวลกำปั้นนัดประวัติศาสตร์ ในช่วงเดือนมกราคมปี 2567 ค่ะ ซึ่งเป็นข่าวที่น่าติดตามอีกนัดหนึ่ง เปิดผลงานทีมชาติไทย U17 ไปบอลโลก 2 ครั้งก่อนบูเกาหลีใต้ ล่าตั๋วสมัย 3 อีก 1 นัดเปิดผลงานทีมชาติไทย U17 ไปบอลโลก 2 ครั้งก่อนบูเกาหลีใต้ล่าตั๋ว 3 สมัยค่ะสำหรับกติกาการชกภายใต้สภามวยโลก WBC แต่จะมีความพิเศษของ The Match ที่ตื่นเต้นและปลอดภัยด้วยการชกมวยสากลกติกากลางระหว่างมวยสากลและมวยไทย โดยจะต่อย 6 ยก ยกละ 3 นาทีพัก 2 นาทีนั่นเองค่ะ